สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้าทุกท่านครับพบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระในสัปดาห์ที่ 13 เทศกาลธรรมดากับผมสามเณรเปาโลปัญญากอบกู้เงินทองชั้นปีที่ 7 จากสังฆมณฑลเชียงใหม่ครับ พี่น้องครับวันอาทิตย์นี้พระศาสนจักรให้เราได้สมโภชนักบุญเปโตรและเปาโล ซึ่งพระวาจาของพระเป็นเจ้าบทอ่านที่ 1 และก็บทอ่านที่ 2 ก็ได้บอกกับเราว่า พระเป็นเจ้าได้อยู่ในชีวิตของท่านทั้งสองคนนี้อย่างไร และเมื่อท่านทั้งสองคนรู้ว่าพระเยซูเจ้าคือใคร ชีวิตของท่านทั้งสองก็ได้เปลี่ยนแปลง ไปอย่างไรนั้นเป็นสิ่งที่เราคริสตชนและผู้ที่ติดตามพระเยซูเจ้า จะต้องกระทำเช่นเดียวกัน คือการเป็นประจักษ์พยานถึงพระเยซูเจ้า ในท่ามกลางความเป็นไปของโลกที่แต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีความท้าทาย เราที่แตกต่างกันออกไป แต่เราจะต้องยืนยันถึงความจริง เหมือนกับที่ ในบทอ่าน ในพระวรสารของนักบุญมัทธิวที่บอกกับเราว่า พระเยซูเจ้ามาถึงเขตเมืองซีซาเรียแห่งฟีลิปและถามบรรดาศิษย์ว่า คนทั้งหลายกล่าวว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นใครท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร ก็สิ่งที่พระวาจากำลังจะบอกกับเราก็คือพูดถึงเมืองซีซาเรียแห่งนี้ซึ่งเป็นวิหารซึ่งมีวิหารที่ยิ่งใหญ่สร้างมาเพื่อถวายแก่จักรพรรดิซีซาร์ที่ชาวโรมันให้ความเคารพเปรียบเสมือนเทพเจ้าที่พวกเขามี สิ่งที่สิ่งปลูกสร้างต่างๆที่อยู่ต่อหน้าบรรดาศิษย์ เป็นสิ่งที่พวกเขาเห็นและรู้ว่ามีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนในภายนอกแต่สิ่งที่พวกเขาจะต้องตอบคำถามเช่นเดียวกันก็คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าได้ถามเขา และคำตอบนั้นก็คือพระองค์คือพระคริสต์เจ้าบุตรพระเจ้าผู้ทรงชีวิต หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่า อาณาจักรของซีซาร์ที่เต็มไปด้วย อำนาจการเมืองนั้น เมื่อเวลาผ่านไป ก็ล่มสลาย แต่อาณาจักรของพระเจ้าที่เป็นอาณาจักรแห่งชีวิต อาณาจักรแห่งความรักที่พระเยซูเจ้าได้ตั้งนั้นจะคงอยู่ และอยู่ตลอดไป และให้เราได้ตอบคำถามสำหรับตัวเราเช่นเดียวกัน ว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นใครสำหรับเรา ในการดำเนินชีวิตท่ามกลางกระแสโลกที่ พยายามที่จะดึงเรา แน่นอนว่าคำตอบที่เราแต่ละคนมีที่เราเคยได้ยินมาว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร เราได้เรียนรู้ว่าพระเยซูเจ้าเป็นใครมานั้นอาจจะยังไม่เพียงพอ แต่ให้เราได้ตอบจากชีวิต ตอบจากประสบการณ์ของเราที่เรานั้นได้สัมผัสกับพระเป็นเจ้า นักบุญเปโตรและเปาโล ที่เราสมโภชวันนี้ชีวิตของท่านทั้งสองคนก็เป็นคำตอบชัดเจนไม่ใช่แค่ชื่อที่เปลี่ยนไปเท่านั้นจากซีโมนเป็นเปโตร จากซาโลเป็นเปาโล แต่ท่านทั้งสองคน ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ อุทิศชีวิตของตนเพื่อออกไปประกาศ พระนามของพระเยซูเจ้าให้ทั่วโลกได้รู้ พี่น้องครับถ้าเราได้มองกลับมาที่ชีวิตของเรา ในฐานะที่เราเป็นคริสตชน ผู้ที่รับศีลล้างบาปแล้วเราได้ชื่อนักบุญ นอกจากชื่อนักบุญที่เรา ได้รับแล้วเนี่ยเราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา มากเพียงใด ดำเนินชีวิตของเรา ละไมคล้ายคลึงกับพระเยซูเจ้าหรือไม่ เป็นสิ่งที่สำคัญ อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านทั้งสองคนได้กระทำก็คือการเป็นผู้รับความเชื่อมาจากพระเยซูเจ้า หลังจากนั้นท่านก็ให้ความเชื่อนี้สู่ผู้อื่น เช่นเดียวกัน เมื่อเราได้ล้างบาป เติบโตเป็นคริสตชนผ่านทางศีลกำลังแล้วเราจะต้องแบ่งปันและก็ให้ความเชื่อนี้สู่ผู้อื่นเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะจบการแบ่งปัน ในโอกาสวันอาทิตย์นี้สมโภชนบุญเปโตรและเปาโล ว่าเราคริสตชนทุกคนจะต้องเป็นส่วนหนึ่งและมีส่วนกับงานของพระศาสนาจักร เราจะต้องเป็น เสาอีกต้นหนึ่ง ที่พยุงความเชื่อพยุงพระศาสนาจักร เหมือนกับ ท่านทั้งสองคนที่ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักของพระศาสนาจักรโดยอาศัยความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้า โอกาสนี้ขอส่งความสุขและ Happy Feast Day สำหรับผู้ที่มีศาสนนามนบุญเปโตรและเปาโล แล้วก็ขอบคุณพี่น้องสัตบุรุษที่ช่วยสนับสนุนกองทุนกระแสเรียกของบ้านเณรใหญ่แสงธรรมขอพระเป็นเจ้าได้โปรดอวยพรและตอบแทนน้ำใจดีของพี่น้องทุกท่าน และพบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ